การแสดงผลการปฏิบัติงานการเบิกจ่ายเงินเดือนข้าราชการ บ่งการที่ 8 18 28 บ่งการที่ 8 การเบิกเงินเดือนข้าราชการ จากวิทยุสถานการณ์ทั่วไป เมื่อวันที่ 30 กันยา 25X เจ้าหน้าที่กำลังพลของหน่วยได้ดำเนินการบันทึกคำสั่งต่างๆ ตามที่ปฏิทินโครงการจ่ายตรงเงินเดือนและค่าจ้างประจำกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว ให้สำนักงานการเงินของแต่ละหน่วยดำเนินการตามขั้นตอนที่ปฏิทินโครงการจ่ายตรงเงินเดือนและค่าจ้างประจำกำหนดไว้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ตรวจสอบรายละเอียดการจ่ายเงินเดือน 2. คำนวณรายการเบิกเงินที่จ่ายควบกับเงินเดือน 3. ประมวลผลขอเบิกเงินต่างๆ ตรวจสอบเงินเดือนที่เจ้าหน้าที่กำลังพลได้ลงในระบบไว้ว่าตรงกับคำสั่งปรับขั้นเงินเดือนหรือไม่ ขั้นตอนที่ 2 คำนวณเงินที่จ่ายควบกับเงินเดือน และทำการบันทึกหนี้สินลงในระบบ ขั้นตอนที่ 3 จัดทำเอกสารการเบิกเงินเดือน โดยมีเอกสารประกอบดังนี้ 1. บันทึกข้อความ 2. ฎีกาเบิกเงินเดือน กง 9 รายละเอียดแสดงยอดจ่ายที่ขอเบิก หรือ กง 9.1 สรุปรายละเอียดการจ่ายเงินเดือนหน่วยประมวลผลย่อยในระบบจ่ายตรง โดยให้หัวหน้านายทหารการเงินลงนามรับรอง สรุปการใช้จ่ายเกี่ยวกับงบบุคลากร โดยให้หัวหน้านายทหารการเงินเป็นผู้รับรอง บ่งการที่ 18 การรับและนำส่งหนี้สินราชการ และเงินบูรณะทรัพย์สิน เมื่อรับหนี้สินเข้ามาจะต้องดำเนินการตรวจสอบรายการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากธนาคาร พร้อมจัดทำใบสรุปการรับเงินประจำวัน หรือ กง 12.1 ขั้นตอนการจ่ายเงินบูรณะทรัพย์สิน จะต้องจัดทำใบนำส่ง พร้อมกับแนบรายงานผลการโอนสำเร็จด้วย ขั้นตอนการจ่ายหนี้สินข้าราชการ จัดทำใบสรุปการจ่ายเงินประจำวัน หรือ กง 12 พร้อมแนบรายงานผลการโอนสำเร็จ การนำส่งหนี้สินค่าน้ำประปา เป็นเงินบูรณะทรัพย์สิน โอนเงินจากเงินฝากกระแสรายวันเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารเพื่อนำส่งคลัง และจัดทำใบนำส่ง พร้อมแนบรายงานผลการโอนสำเร็จ บ่งการรับและนำส่งเงินเบิกเกินส่งคืน เมื่อได้รับใบนำส่งเงิน ให้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้อง จำนวนเงินที่ต้องส่งคืนถูกต้องหรือไม่ โดยใช้คำสั่งลาออกประกอบ วิธีการคำนวณเงินเบิกเกินส่งคืน นำจำนวนเงินเดือนทั้งหมด คูณด้วยจำนวนวันที่ต้องส่งคืน หารด้วยจำนวนวันทั้งหมดของเดือนนั้น ขั้นตอนการนำส่ง จัดทำใบนำส่งเงิน โดยมี ผบ.หน่วยเป็นผู้นำส่งเงิน พร้อมแนบรายงานผลการโอนสำเร็จ และจัดทำบันทึกข้อความขอนำส่งเงินเบิกเกินส่งคืน โดยการเงินเรียน ผบ.หน่วย 1 ฉบับ และ ผบ.หน่วยเรียน ผบ.มทบ.อีก 1 ฉบับ พร้อมแนบหลักฐาน 1. ใบนำส่งเงิน 2. คำสั่งลาออก 3. รายงานผลการโอนสำเร็จ